แตกลูก เผ็ดอยู่ครับผม กุ้งเด้งๆสดๆตาม น่ากินมากครับผมเพิ่งครับ โอ้เสร็จแล้วผมก็ได้เพิ่งไม่ตอนนี้ครับ ขอครัวเอ็มครับวันนี้ และครัวคุณย่าครับ
ไม่ ใจเย็นค่ะ อย่าหักนะจ๊ะ
โอ้สุดมาก
อย่ากวนอย่ากวน
กรอบสักก่อนเลย ทอดใหม่ๆเลย ตำซั่วกุ้งสด เมนูเส้นแล้วก็กุ้งสดนะครับผม เดี๋ยวเราชิม เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ย นาทีช้ำเยี่ยม สุดยอดเลยครับกะเพราหมูกรอบ นี่ครับซั่วกุ้งสด แต่มือนี้มีแบบ น้ำพริกกากหมูครับผมน้องสาวใจดีชงไม่ซิมใช่ครับผมอันนี้น้ำพริกนรก เปิดกระปุกโอ้โห พริกแคบหมูรั่ว กากหมูก็ได้ครับผม ว้าว อาจจะเป็นน้ำพริกนรกปลาย่าง พวกปลาเนี่ยนะครับ ไต้ต่ำ จ๋าอร่อย จะน้ำรวมเย็นๆไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีจะเป็นทางการนะครับ 5 6 7 8 8ลูก เผ็ดอยู่ครับผม เผ็ดรุนแรง ขอบคุณก่อนครับ นานๆได้กินเมนูแบบ แซ่บครับผม แต่มันกันได้ลำเลย อื้อหือ หอมดี แต่ผมว่า หมื่น รับได้ แต่ผมไม่กินปลาแดกเนี่ย บ่ว้าวแบบไหนครับผมอาจจะเฮาแบบ สายปลาแดกครับผมปลาแดกบองอย่างเดียว ก็คือก็ได้ครับผมจำมาก มาครับพึ่ง ตำกุ้งสด โอ้ย เต็มหุงก็ใจเพิ่งกว่า ปาด แซ่บมากครับผม ยืดตาแล้วบัดที่นี่ น้ำตาออกมาเร็ว <laughs> โห เผ็ดรุนแรงครับผม ใส่ได้เลย สะเก็ดถึกตาคือนี่แบบ จวดเลย นะครับกุ้ง สี่ตัว นาวไหม สูตร Luk Esan สี่ตัวครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดให้ลิ้นก่อน บาสมันใส่มีครบเลยครับผม มีถั่วมีเศษมะฮุง โอ้ย เป็นงื้องักนิดหน่อย กุ้งเด้งๆก็สด ตาม แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ต้องกินแบบนี้ Luk Esan มันเข้าใจ ใบหอมเปียมหอมความ แต่ได้เสียงน้อยโพดครับผม คือไม่กินนรกความ พริกนรก สุดยอด หมูกรอบเพิ่นจิ้มหนา น่ากินมากครับผมเพิ่นครับ อื้อหือ มาหมูกรอบแบบนี้นะครับผม น้ำกรอบมาก เป็นนุ่มๆหนึบๆ หวาน หวานมันหมู สุดยอดมาก บริษัทไข่ดาวด้วยครับผมเรามี พวกกากหมูเยอะแล้ว คือแบบ เส้นหมูหุง แซ่บจริงครับ ตามไปข้าวเจ้าถึง เพิ่ม ครบสูตรเลย พริกน้ำปลาสดใสสดใสครับผม มังสิละ มีสีเขียวสีแดง ส่วนผมใส่แบบนี้เลยจังตักสดน้ำตำหุ่งได้ดี หมูกรอบชิ้นยักษ์มาที่นี่ พริกน้ำปลาอยู่ฟังนี่ครับ เบา หอมน้ำปลา อาจจะนั่งเป็นแบบจริงด้วยครับผม ไปเรียกอันเก้าอี้หน่อยมานั่ง จังเด็ดฟิวแต่จะไปทิ้งเคียงกันหน่อย เอาอย่า กรอบ หอมกลิ่นนรก <laughs> ก็มีน้ำพริกนรกด้วย ตามเลย บรรยากาศดีครับตอนขึ้นจริงๆหนาดังครับวันอาทิตย์ร้อนจังหน่อย แนะนำ หัวแรงกลางคืน อาหารเยอะแยะครับเมือง ได้ทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวส้มตำอาหารตามสั่ง สุดยอดมากไปแล้วครับผม เอาเส้นใหญ่เพิ่มเยอะๆครับ แซ่บเลยครับผมเส้นหุ้งแบบนี้ ไอ้มัก texture แบบต้องแช่เย็นๆเรามาใส่นี่ นี่ก็สุดยอดดีๆครับเส้นหุ้งแบบนี้